สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการมวยเด็ดสองเจ็ดเก้านะครับเป็นการให้ทัศนวิจารณ์ชี้มวยเด็ดหลังชั่งน้ำหนักนะครับรายการศึกมวยไทยเจ็ดสีวันอาทิตย์ที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดถ่ายทอดสดทางช่องเจ็ดสีเวลาเดิมครับบ่ายสองโมงครึ่งเป็นต้นไปณเวทีมวยไทยเจ็ดสีสี่คู่ในรายการครับจะมาให้ทัศนวิจารณ์มวยเด็ดหลังชั่งน้ำหนักอีกเช่นเคยนะครับไปอัปเดตคู่มวยกันก่อนนะครับคู่แรกเป็นสอนธนงรถสวยจ่าเจตพบกับจิรวัตรสราชภูมิร้อยหกปอนด์คู่สองเป็นจัดเจ้าน้อยลักกี้บันเทิงครับพบกับเจ้าฉลามเพชรสราชภูมิร้อยยี่สิบห้าคู่ที่สามรองคู่เอกครับเวนอมลักกี้บันเทิงพบกับพรวิเศษสโชคมีชัยร้อยยี่สิบหกคู่ที่สี่คู่เอกครับสิทธิศักดิ์สิงห์มาวินพบกับสิงห์สโชคมีชัยร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์ ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe ทางช่อง YouTube มวยเด็ดสองเจ็ดเก้าเขาด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานนะครับ ไปว่ากันที่คู่แรกประจำรายการเลยนะครับภาคที่สามนะครับเจอกันมาสองครั้งสองหนครับสอนธนงรถสวยจ่าเจตครับพบกับเจ้าจิรวัตรสราชภูมิครับหนึ่งร้อยหกปอนด์ฝ่ายแดงก็คือสอนธนงทีเคยุทธนาครับหรือว่ารถสวยจ่าเจตครับมวยโคราชซ้อมทีเคยุทธนาที่โคราชสิบห้าปีนะครับหนึ่งร้อยหกสิบหกเซนติเมตรเป็นมวยประเภทฝีมือครบเครื่องครับชนะเพชรเมืองทองสพงอมรที่ช่องเจ็ดสีชกกับเจ้ายอดเปรมชัยครับวันนั้นยอดเปรมชัยถูกไล่ลงยกที่สี่นะครับที่ราชดำเนินชนะคะแนนเพชรน้ำทิพย์บางมัดของตันที่ราชดำเนินสามสิบมีนาคมปีหกแปดต่อยไว้เวทพิกัดหนึ่งร้อยแปดปอนด์นะครับคู่ชกครับเป็นจิรวัตรสราชภูมิครับหรือว่าทิติกรน้อยปลอดอาทิติกรปลอดภัยครับมวยสุรินทร์นะครับซ้อมอยู่ที่สราชภูมิแถวเขตมีนบุรีนะครับกรุงเทพมหานครสิบเจ็ดปีนะครับหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดเซนติเมตรครับเป็นมวยขวาพื้นเพเป็นมวยเข่ามวยบู๊ครับแพ้มนพระรามสิทธิเพชรจรุกันที่ช่องเจ็ดสีชนะคีเลียนพุ่มมันม่วงที่อ้อมน้อยแพ้นอกยกสามยอดการช้านครศรีที่อ้อมน้อยครับแปดมีนาคมที่ผ่านมา ฝ่ายแดงเมื่อเช้าเนี่ยพิกัดหนึ่งร้อยหกครับมา หนึ่งร้อยเจ็ดจุดหก ลดปอนด์กับจุดหกครับฝ่ายน้ำเงินจิรวัตรสราชภูมิครับพิกัดหนึ่งร้อยหกมา หนึ่งร้อยห้าจุดหก ขาด ศูนย์จุดสี่ เลทราคาล่าสุดล่าสุดตอนนี้เปิดเสมอสอนธนงนะครับเลทเช้าๆเนี่ยใครต่อรองนะครับ คู่นี้ต่อยกันมาสองครั้งครับสอนธนงไปก่อนตลอดนะครับครั้งแรกเสมอกันมานะครับแต่ว่าไฟนั้นเนี่ยกรรมการชูสวนให้ทางด้านเจ้าสอนธนงเนี่ยชนะไปก่อนนะครับแล้วก็กลับมาแก้ไขคำตัดสินก็มาชูเสมอทั้งคู่นะครับแล้วก็กลับมาแก้มือล้างตากันที่ช่องเจ็ดสีเป็นทางด้านจิรวัตรวันนั้นก็พลิกชนะท้ายๆนะครับ คู่นี้กลับมาเจอกันใหม่ต้นๆสอนธนงยังไงก็ไปก่อนเพราะว่าต่อยกันมากี่ครั้งกี่ครั้งสอนธนงก็ไปก่อนสอนธนงเขาจะเป็นประเภทพลิกแพ้ท้ายๆแต่ว่า สองสาม ไฟหลังเนี่ยต่อยไว้ดีนะครับถือว่าการยืนระยะดูมั่นคงดูมาตรฐานขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยคู่นี้ชอบที่สอนธนงทีเคยุทธนาครับอาจจะลดเยอะหน่อยครับแต่ผมมองว่าทางมวยทรงมวยดีกว่ามีโอกาสม้วนเดียวสูงครับ คู่ที่สองครับจัดชน้อยลักกี้บันเทิงครับพบกับฉลามเพชรสราชภูมิครับหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์นะครับ ฝ่ายแดงก็คือฉัตรชัยน้อยลักกี้บันเทิงครับห้าแสนเล็กพยัคฆ์หมู่เก้าครับไดมอนด์เก้าแปดมิตรภาพเสน่ห์รักทัวร์ครับตัวเดียวกันนะครับมวยจากสงขลาซ้อมเกียรติเพชรอยู่กับทีมงานคนจัดอายุ สิบเก้า ปีนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรเป็นมวยขวาจังหวะฝีมือนอกได้ในดีวงในมีลูกขวางมีศอกอันตรายชนะขุนโด่งสอแสนรักที่ช่องเจ็ดสีชนะแตกยกสามคู่ยกในวันนี้ครับฉลามเพชรปอปื้มยิมที่พารากอนชนะฮาดิสสอจิตสนองชาติที่ช่องเจ็ดสียี่สิบสามมีนาคมที่ผ่านมา คู่ชกครับฉลามเพชรสอราชภูมิหรือว่าปอปื้มยิมครับมวยหนองคายนะครับซ้อมอยู่ที่มีนบุรีที่สอราชภูมิยี่สิบสองปีครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเซนติเมตรครับพื้นเพก็เป็นมวยบูครบเครื่องแล้วครับชนะนอกยกสี่ครับเพชรทวินเทพภาคินที่อ้อมน้อยแพ้แตกยกสามฉัตรชัยน้อยลักกี้บันเทิงที่สยามพารากอนครับชนะสิงห์สำโรงนายกอนงที่ช่องเจ็ดสียี่สิบสามมีนาคมที่ผ่านมา คู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้วครับเวทพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์นะครับฝ่ายแดงมา หนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดสี่ นะครับขาดไป ศูนย์จุดหก ฝ่ายน้ำเงิน หนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดหก ขาดไป ศูนย์จุดสี่ นะครับเลทเปิดฉัตรชัยน้อยเนี่ยเป็นต่อประมาณสัก สามหนึ่ง นะครับล่าสุดเลทอาจจะแพงหน่อยคู่นี้เคยเจอกันมาต่อยโชว์สามยกไม่มีการตัดสินแต่ว่าวันนั้นกรรมการจับแตกในยกที่สามนะครับฉลามเพชรเนี่ยสู้ไม่ได้เลยคือเดินเข้าไปก็โดนศอกโดนคือโดนเยอะมากอ่ะคู่นี้ผมก็ยังมองว่าฉัตรชัยน้อยเนี่ยดีกว่าค่อนข้างเห็นนะราคาอาจจะแพงหน่อยแต่ผมมองว่าได้เปรียบครับจะชนะฉลามเพชรสอราชภูมิครับ ส่วนคู่ที่สามครับรองคู่เอกครับคู่นี้ยกมาแทนทั้งคู่นะครับเดิมทีจะเป็นทศกัณฐ์ช้างนครศรีกับจอมโหดนะครับเอาเจ้าเวนอมลักกี้บันเทิงกับพรวิเศษสอโชคมีชัยมาเสียบแทนมีรายการอาทิตย์หน้าทั้งคู่ครับคู่นี้หนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์เวนอมลักกี้บันเทิงครับประตักมงคลปากบางค้าข้าวมวยสงขาซ้อมอยู่เกียรติเพชรอยู่กับทีมงานคนจัดอายุ สิบเก้า ปี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรเป็นมวยซ้ายครับประเภทข้างเชือกครับตั้งรับจับทางถอยเกียร์อาครับหนีอย่างเดียวแพ้นอกยกสามทีเดชช้างนครศรีที่ช่องเจ็ด ชกกับเพชรชยุทธนุปานบุรีที่สยามพารากอนครับต่อยโชว์นะครับแล้วก็มาชนะนอกยกสามเพชรลุงแสนบีวินยิมที่ช่องเจ็ดสีสิบสามเมษายนที่ผ่านมา คู่ชกครับพรวิเศษสอโชคมีชัยครับหรือว่าแสงสอโชคมีชัยครับพระแสงเล็กสอโชคมีชัยมวยสุราษฎร์นะครับซ้อมสอโชคมีชัยอายุยี่สิบปีครับหนึ่งร้อยหกสิบแปดเป็นมวยประเภทฝีมือครับประเภทเปิดเกมเตะต่อยนำอาวุธหนักอาวุธแรงครับแพ้นอกยกหนึ่งแสนบริษเบนซ์พระรามสองที่วันลุมพินีครับชนะนอกยกหนึ่งทอมมี่คาร์เตอร์ที่ อาร์ ดับเบิลยู เอส ชนะนอกยกสี่ครับสายเพชรสอดำเนินที่ราชดำเนินสี่พฤษภาคมที่ผ่านมา คู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้วครับมาเข้าเวรแทนทั้งคู่นะครับฝ่ายแดงเนี่ยพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบหกครับมา หนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดแปด ขาดไป ศูนย์จุดสอง ส่วนฝ่ายน้ำเงินมา หนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดหก ขาดไป ศูนย์จุดสี่ นะครับเลทราคายังไม่เปิดนะครับคู่นี้ คาดว่าเลทน่าจะเปิดอยู่ที่เวนอมนะไม่น่าจะเกิน ห้าสี่ นะครับผมชอบที่พรพิเศษสอโชคมีชัยนะถ้าพูดถึงความเป็นมวยฝีมือ ไม่ห่างนะแต่ว่าทรงมวยเนี่ยเจ้าเวนอมดูจะจุกจิกชกยากกว่าจังหวะมีลูกถีบลูกปัดขามีลูกเตะก้านคอแต่ว่าทรงมวยเนี่ยจะถอยเยอะไปหน่อยแล้วก็โดนหนักๆแรงๆไม่ค่อยได้ด้วยพรวิเศษตัวนี้ก็ประเภทฝีมือดีเดินได้ถอยเป็นแล้วก็ที่สำคัญผมชอบหมัดเจ้าพรวิเศษผมมองว่ามีอาวุธหนักแรงนี่แหละที่จะพอพลิกเกมได้ผมมองว่าเวนอมเนี่ยโดนต่อโดนทีต่อทีวันนี้เจอของหนักๆแรงๆอย่างพรวิเศษเข้าไปผมมองว่าไม่น่าจะอยู่ได้นะวันนี้คือหนีได้หนีไปอ่ะขอให้โดนนะวันนี้ผมชอบที่พรวิเศษนะเพราะว่าล่าสุดเนี่ยต่อยดีเหลือเกินครับต่อยกับเพชรเจ้าสายเพชรสอดำเนินที่ราชดำเนินเนี่ยหนักแรงทุกลูกเลย ออกไปที่เจ้าพรวิเศษสอโชคมีชัยครับวันนี้จะชนะเวนอมลักกี้บันเทิงครับ คู่สี่ครับคู่เอกประจำรายการคู่นี้แก้มือล้างตากันครับคาใจกันมาอยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์นะครับ สิทธิศักดิ์สิงห์มาวินครับพบกับสิงห์สอโชคมีชัยคู่นี้หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์ฝ่ายแดงก็คือสิทธิศักดิ์สิงห์มาวินครับเก้าล้านสิงห์มาวินมวยสงขลาซ้อมสิงห์มาวินครับยี่สิบเอ็ดปีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรครับพื้นเพเป็นมวยขวามวยเข่าเปิดเกมเดินบู๊เดินชนต่อยท้องปั้มตีล็อกตีมีลูกเสียบยัดไส้ครับแข็งแกร่งแข็งแรงประเภทอาศัยพละกำลังเดินบทเดินบี้เชิงไม่สนชนลูกเดียวครับชนะเจนเชิงพุ่มมันม่วงที่อ้อมน้อยครับแพ้เพชรเหนือตองขาวเชียงใหม่ที่อ้อมน้อยชนะสิงห์สอโชคมีชัยที่สุราษฎร์ครับยี่สิบเก้าเมษายนที่ผ่านมา คู่ชกเป็นเจ้าสิงห์สอโชคมีชัยครับมวยสุราษฎร์ซ้อมสอโชคมีชัยยี่สิบเอ็ดปีครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรครับเป็นมวยขวามวยบู๊เตะขาต่อยหมัดสามยกลุ้นนับลุ้นน็อกได้กดไม่ลงตัวใครตัวมันนะครับแพ้ฉมวกเพชรแอดสันป่าตองที่ช่องเจ็ดแพ้สมิงแดงวันของโอมที่ช่องเจ็ดสีแพ้สิทธิศักดิ์สิงห์มาวินที่สุราษฎร์ยี่สิบเก้าเมษายนที่ผ่านมา ฝ่ายแดงเมื่อเช้าเนี่ยเหยียบตาชั่งครั้งเดียวผ่านครับหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดเท่าพิกัดส่วนเจ้าสิงห์เนี่ยมา หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดสอง ลดไป ศูนย์จุดสอง เลทเปิดใครต่อรองครับคู่นี้ต้นๆสิงห์เนี่ยไปก่อนนะอาวุธหนักอาวุธแรงลุ้นก่อนได้ครับแต่ถ้ากดไม่ลงไปปลายเนี่ยผมก็ยังมองว่า สี่ห้า เนี่ยสิทธิศักดิ์เดินอัดเดินปั้มเดินตีเข้าไปเนี่ยก็ได้เปรียบเหมือนเดิมอ่ะมีโอกาสม้วนม้วนเดิมสูงมากนะคู่นี้เพราะว่าสิงห์เนี่ยเขาจะเป็นประเภทสามยกจัดจ้านเวลากดไม่ลง สี่ห้า ชอบยุบชอบแผ่วตลอดวันนี้มาต่อยกลางวันด้วยไปปลายเนี่ยก็ไม่ค่อยดีหน้าเสือบรรยากาศสภาพแวดล้อมเนี่ยผมมองว่าเป็นรองเจ้าสิทธิศักดิ์ขึ้นมาสิงห์เดินทำเดินเตะเดินต่อยเนี่ยทำแล้วถ้าสิทธิศักดิ์ไม่สะเทือนเนี่ยราคาไม่ไปหรอกราคาก็จะยันยันเสมอสิทธิศักดิ์ราคา เต็มที่ก็ประมาณสักห้า สี่ สาม สองสิงห์ไม่เกินเนี่ยแต่พอสิทธิศักดิ์เนี่ยเดินจับปั้มตีวงในเดินถึงตัวเมื่อไหร่เนี่ยถ้าตัวบนปล่อยตีด้วยเนี่ยโอ้โหผมบอกเลยว่าราคาเนี่ยไหลแรงแน่นอนแล้วก็บรรยากาศหน้าเสือสภาพแวดล้อมเนี่ยสิทธิศักดิ์เนี่ยได้เปรียบคู่นี้ผมชอบที่ลูกเดินลูกขยันของสิทธิศักดิ์ครับเดินเมื่อไหร่ผมมองว่ากินแน่นอนครับวันนี้จะชนะสิงห์สอโชคมีชัยครับย้ำแค้นได้ ชอบตามเห็นต่างส่วนได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสรุปมวยชอบสี่คู่ในรายการคู่แรกชอบไปที่สอนธนงรถสวยจ่าเจตครับคู่ที่สองชอบที่ฉัตรชัยน้อยลักกี้บันเทิงคู่ที่สามชอบไปที่เจ้าพรวิเศษสอโชคมีชัยคู่ที่สี่ชอบไปที่สิทธิศักดิ์สิงห์มาวินครับสองตัวเน้นๆครับมวยเด็ดสองเจ็ดเก้าครับวันนี้ให้ทัศนวิจารณ์มวยเด็ดหลังชั่งน้ำหนักไปที่ สองตัวนะครับผมชอบไปที่สิทธิศักดิ์สิงห์มาวินครับกับเจ้าฉัตรชัยน้อยลักกี้บันเทิงครับสิทธิศักดิ์วันนี้ผมมองว่าบรรยากาศหน้าเสือสภาพแวดล้อมได้เปรียบครับต้นๆต้องทำใจนะต้นๆต้องทำใจถ้าโดนแล้วอยู่ได้วันนี้ สี่ห้า ผมมองว่าดีกว่าส่วนเจ้าฉัตรชัยน้อยลักกี้บันเทิงไฟล่าสุดเจอกันมาดูสู้กันไม่ได้นะดูสู้กันไม่ได้โอ้โหวันนั้นถือว่ายับเยินครับฉลามเพชรวันนี้ผมก็ยังมองว่าน่าจะม้วนเดียวอีกเพอๆเนี่ยมีสิทธิ์หยิบสดกินเต็มสกอร์ต่ำสูงอีกละยังชอบที่ฉัตรชัยน้อยลักกี้บันเทิงครับสองตัวเน้นๆฝากไว้ด้วยครับฉัตรชัยน้อยลักกี้บันเทิงแล้วก็สิทธิศักดิ์สิงห์มาวินครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้จากลากันก่อนเพียงเท่านี้ขอให้สมาชิกทุกท่านเฮงๆรวยๆนะครับวันนี้หวยออกด้วยนะครับขอให้ถูกหวยรวยเบอร์ทุกท่านขอบพระคุณครับ